เออเดี๋ยวมึงเวลานั้นไข่แตกมึงมามึงจะตายมึงจะรู้
เออ มึงนี่ปากดีจริงๆได้ห่าจะว่าไปจะด่าผัวไปด่าน้องต่อเนี่ย
อ้าว ก็มึงจะตายก่อนกำหนดอะสิ
เอ้ยตายยากแหละ
ตายยากเดี๋ยวเวลาจะตายมันจะรู้
เออ
ไม่ได้นึกถึงลูกเลยไม่ได้นึกถึงลูกเลย
เหรอ เออ ใคร แอนเหรอ
เออ
เออตอนนี้มันอะไรไมารู้แม่จะเป็นหัวหน้าเขาเลยยังไม่ทันจะบรรจุเลยเขาจับมันไปเป็นหัวหน้าแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
กูก็งงกับมันชิบหาย แม่งไอโรงงานนี้สงสัยแม่งไม่มีคนจริงๆนะเนี่ย ไอแอดยังไม่ผ่านโปรเลยมันจะจับไอแอดไปเป็นหัวหน้าแล้ว
เออ
ไปอบรมหัวหน้าเหี้ยอะไรแม่งก็ไม่รู้มัน
แล้วบุหรี่ก็สูบแม่มันน้อยๆหน่อยไอ้เหี้ย
นี่กูโทรหามึงนี่มึงด่ากูตั้งแต่เริ่มโทรคุยกันเลยนะเนี่ย
แดกให้มันแน่มันน้อยๆหน่อยเดี๋ยวจะตายก่อนกำหนดที่จะมีหลาน
เออใครเหมือนมึงอะมีหลานแล้วนี่สบายแล้วหลานมึงชื่ออะไร
ชื่อนิ่งหน่อง
ต่อชื่อนิ้งหน่องเหรอโอเค <laughs> ลูกใครอะหลานมึงอะ ชื่อนิ้งหน่องอะ
ฮะ
ลูกมึงอะไอ้หลานมึงอะชื่อนิ้งหน่องอะลูกใครลูกเอกหรือลูกไอ้ออฟ
นั่นแหละทั้งสองลูกกันน่ะ
สองลูกเหรอ
อ่า
จำไอ้วาได้ไหม
เหลือ 16 ได้
ลูกใคร
หลานกู
ลูกใครเรากูถามลูกใคร
กูก็ให้มึงถาม ให้มึงพูด
อ๋อก็กูถามมึงยังไง <laughs> ลูกไอ้ออฟ
อ่า
จำได้ยังไงไอ้วาที่มึงอุ้มมันเลือกไง
ทำไมจะจำไม่ได้
เหรอเออลูกไอ้ออฟเนี่ย
แล้วมึงอะแดกเบียร์มันน้อยๆหน่อย
อืมแล้วด่ากูไปครับว่าด่าแล้วสมองมึงจำได้มึงด่ากูไปเลย
อ๋อไอ้เหี้ย
แต่ว่ามึงจำได้ กูเป็นน้องชายที่มึงรักมากเลยนะเนี่ยมึงรู้เปล่า
ทุกควยกรอบไปกูไม่รักมึงแล้ว
<laughs> ทำไมไม่รักกูแล้วล่ะ
กูเบื่อมึงคนขี้เหล้า
ใครกูบอกกูกินเบียร์กูไม่ได้กินเหล้าห่านี่
มึงจะกินทุกควยอะไรมึงก็แดกเข้าไปเถอะ
เอ้าอีห่านี่ก็กูกินเบียร์กูบอกกูไม่ได้กินเหล้า
เหล้าเบียร์มันไม่เหมือนกันยังไงไอ้เหี้ย
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนเขียนก็ยังไม่เหมือนเลยเหล้าก็เขียนเหล้าเบียร์ก็เขียนเบียร์
เออแดกให้มันเยอะๆจะได้ตายเร็ว
นะมึงนี่เป็นนิสัยไม่ดีนะอวยพรน้องให้ตายอย่างเดียวเลยไม่
ไปเดี๋ยว 2 ทุ่มแล้วนะแล้วเดี๋ยวให้ม้าวัดความดันอีกรอบ
ต้องวัดความดันก่อนกิน
เคยคิดจะอวยพรกูรวย
เออ
ยาเขาเขียนไว้
เลย
วัดก่อน
ใช่ต้องกินต้องวัดก่อนนะใจนี่แกะ
ๆนั่งแยดหาไปเถอะ
2 ทุ่มอ่ะ
ไว้ก่อน
เออคนเรานี่ก็แปลกนะแทนที่อวยพรให้น้องเออมึงนะสุขภาพแข็งแรง
กูจะแดกกูจะอวยกับพรทำควยอะไร
เอ้าอีห่านี่ก็มาชวนกูทะเลาะจริงๆแล้วมึงเนี่ย
ยัด ยัดหาเหล้างี้อวยพรมึงตายเร็วๆสิหาย ยัดหาเป็นว่าเล่น
เฮ้ยแต่จะว่าไปตายได้แล้วนะแอดมันจบแล้วมีงานทำแล้ว
เออตายไปเถอะกูจะไม่ร้องไห้สักหยดหนึ่ง
ที่เมื่อก่อนบอกห้ามตายลูกยังเรียนอยู่ตอนนี้จบตายได้แล้วเนาะ
ไอแอนมันโตเป็นสาวแล้วมัน มีการศึกษาดีแล้วกูไม่ห่วงแล้วมึง
มันยังเรียนอยู่เลยมันยังไม่จบ
ไม่จบอ่ะ เดี๋ยวมันก็จบแล้ว
เหรอ
มึงตายเถอะ
อืม
ยัดหาอย่างงี้กูเห็นนะเสียดายเงิน
เอากูตายได้แล้ว
เออมึงตายได้แล้ว
<laughs> เป็นพี่สาวที่ดีมากเลยเอ้า กินเหล้าให้มึงดูเว้ย
เออยิ้มไปเถอะ กินเหล้ายิ้มไปเถอะอย่าตายก่อนกำหนด
เอาอีปากมึงนี่สุดยอดเลยเนี่ย
อ้าวกูเห็นมึงกินทีแล้วกู ว่าจะว่ายังไง มึงแยกหาไปเถอะ
เดี๋ยววันนี้เอ้ยเมื่อวานนี้บวยมันผัดไอ้นี่ไม่กูกินวะเจ๊
ผัดอะไร
มันผัดไอ้มะเขือยาว ผัดมะเขือยาวแล้วก็ผัด อะไรวะกะหล่ำ เขาเรียกอะไรวะ ไม่ใช่กะหล่ำอ่ะเขาเรียกอะไรวะ ไอ้เหี้ยกูเสือกลืมกะเต้าหู้ไม่กิน
อืม
กูนึกในใจมึงอย่าบอกมันนะจะมาด่ากูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่จัดเครื่องอ่ะเจอจิ๊บหายกูต้องมาผัดอีกรอบหนึ่งที่กินได้อ่ะต้องมาใส่เต้าเจี้ยวเพิ่ม
อืม
เออพี่แล้ววันนี้กูไปบอกมากูบอกไอ้บ๊วยมึงผัดมะเขือยาวกินหน่อยกูอยากกิน อ๋อไอ้นี่มันผัดไอ้ผักกาดขาวใส่เต้าหู้
อืม
อร่อยดีอันนั้นนะแต่แบบโอ้โหไอ้มะเขือไอ้เจ๊ถามนิดนึงดิมะเขือยาวอ่ะมันต้องเอาไปต้มก่อนเหรอแล้วค่อยมาผัดเหรอ
มันก็ผัดไปเลย
มันผัดไปเลยแล้วกูผัดทำไมมันไม่สุกอ่ะ
เอาผัดทุกควยอะไรวะผัดมะเขือยาวแค่นี้ไม่สุก
ไม่สุกทำไงก็ไม่สุกอ่ะแล้วเวลากูมากินมันแข็งชิบหายเลยอ่ะไอ้บ๊วยมันผัดนิ่มชิบหายมันบอกกูว่ามาเอาไปต้มก่อนแล้วค่อยมาผัด
กูไม่รู้กูไม่มีสูตรนี้
ไม่ใช่แล้วมึงทำยังไงเจ๊
กูก็ผัดไปธรรมดาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้วมึงหั่นเป็นท่อนๆเหรอ
กูก็หั่นเป็นท่อนๆเลย
แล้วเวลามึงผัดมึงก็ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมแล้วก็มึงก็ใส่ไอ้นี่ลงไปเลยเหรอ
เออก็ไม่เห็นจะมีอะไร
แล้วมันต้องใส่น้ำเยอะๆไหมเจ๊
ไม่ต้อง
ทำไมกูผัดไม่ทีไรมันทำไมมันแข็งวะ ทำไมพวกมึงผัดกัน ทำไมกูผัดไม่เข้าเนื้อแล้วทีกูหงุดหงิดมากเลยเนี่ยกูทำทีไรก็ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยมึงก็ไม่ต้องแดก
ไม่ใช่แต่แบบมึงผัดยังไงกูอยากรู้จริงๆอันนี้กูทำยังไงก็ไม่อร่อยอ่ะ
มึงก็ผัด
กูบางทีกูอยากจะกินผัดมะเขือยาวกับหมูสับแล้วก็ใส่ใบโหระพากูคิดถึงแม่อย่างนี้กูจะ
มึง